สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นคลิปนะคะ ความรักคนมีประเด็นคุณกับเขานะคะ ชาวราศีกันเนาะอืมช่วงครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมนะคะ อาจจะมาช้าซะหน่อยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่ามีภารกิจอื่นที่ต้องทำค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค มาอัปเดตพลังงานกันเลยนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีกันนะคะ คุณช่วงนี้นะคะ เป็นสภาวะที่กำลัง คิดไม่ตกนะคะ หรือว่าคิดกังวลสับสนอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เป็นภาวะเด็กนะคะกำลัง ถือเหรียญสองเหรียญอยู่อาจจะ balance สิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะ คือสองเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ มีภาวะที่คิดไม่ตกก็ได้ คิดสับสนนะคะ หรือว่ากำลังแบบ balance อะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็น balance ความสัมพันธ์ หรือว่า balance ความสัมพันธ์ความรักของคุณกับเขานะคะ กับความเป็นตัวของคุณเองอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้คุณเนาะเหมือนมีสภาวะหยุดนิ่งนะคะ กับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ เป็นสี่ดาบอืมคุณอาจจะปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ออกมาพักใจอะไรขออยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ คุณน่าจะเอ่อมีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอืมแค่มีเรื่องบางเรื่องที่มีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นนะคะ แค่นั้นเองนะคะหนึ่งดาบเนาะอุปสรรคนั้นน่ะอาจจะเป็นแค่ การไม่เข้าใจกันก็ได้นะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรอ่ะแต่หนึ่งดาบพลังงานหนึ่งดาบมันเป็นพลังงานที่ เอ่อถ้าคุณมีความมุ่งมั่นเด็ดขาดที่จะแก้ปัญหาร่วมกันน่ะมันจะพบความสำเร็จได้ แต่มันอาจจะต้องใช้เวลาและช้านิดนึงนะคะ แต่มันจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วอ่ะคุณกับเขาอ่ะจริงๆมองดูน่าจะเป็นเรื่องอุปสรรคปัญหาอะไรบางอย่างละค่ะ อาจจะเป็นเรื่องคำพูดคำจาของคุณและเขาเนาะหรือทัศนคติที่ไม่ตรงกันก็ได้นะคะ มีเรื่องให้ต้องแก้ไขปัญหาแบบเฉียบพลันก็ได้นะเอ่อราชเอ่ออัศวินถือดาบเนี่ยนะคะ มันเป็นแบบสภาวะเป็นพลังงานที่ตอนนี้อาจจะมีเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหาทำให้ไม่สบอารมณ์หรืออะไรเท่าไหร่นะคะ เลยต้องทำให้คุณน่ะ ต้องแก้ไขปัญหานี้ไปให้ได้นะคะ อาจจะเป็นปัญหาที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่ว่า ใครเป็นฝ่ายที่พยายามในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่หกเหรียญขึ้นมาเนาะหกเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานถึงอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากกว่ารับ อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณรู้สึกว่าคนของคุณไม่ค่อยพยายาม ไม่ค่อย take action ไม่ค่อยเอาใจใส่คุณก็ได้นะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์อะไรแบบนี้ คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจ หรือพูดง่ายๆคืออาจจะน้อยใจก็เป็นไปได้นะคะ คุณรู้สึกว่า คุณ คุณไม่ค่อยสบายใจอ่ะเพราะคุณเป็นฝ่ายที่ให้มากกว่าที่คนของคุณให้คุณนะคะคุณอาจจะให้ความรักให้ความเอาใจใส่แต่ว่าคุณรู้สึกว่า เขาของคุณน่ะไม่ค่อยเอาใจใส่คุณสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เนาะคุณเลยรู้สึกว่าคิดมากเพราะจริงๆแล้วอ่ะคุณน่ะอาจจะเป็นพลังงานที่ว่า ราชาถือไม้เหมือนกับว่า ถ้าเป็นตัวคุณนะคะฝั่งคุณนะก็จะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องการให้คนรักอ่ะเอาใจใส่คุณนะคะมีอะไรก็ให้แบบยอมคุณแบบโอนอ่อนผ่อนตามเห็นด้วยกับคุณไม่ว่าคุณจะคิดเห็นยังไงพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอาจจะขัดแย้งกันด้วยที่ว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ยอมคุณมากเนาะเขาอาจจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้างนิ่งๆหรือเป็นคนที่ เอ่อมุ่งมั่นเป็นคนที่กระตือร้นนะคะมีพลังงานของความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงก็ได้เขาก็อาจจะแบบเหมือนไม่ค่อยได้แคร์คุณมากเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอาจจะน้อยใจเนาะจริงๆแล้วอ่ะคุณกับเขาอ่ะคือ คบกันหรือว่าคุยกันอ่ะความสัมพันธ์นะคะสี่ถ้วยอ่ะก็พัฒนาไปได้ยาวๆนะคะจริงๆคุณเองคุณก็มีความคิดว่าเขาอ่ะน่าจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มคุณได้เยอะเลยทำให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะไปได้ดีในระดับแบบยาวๆเลยนะคะถึงขั้นแบบ เป็นแฟนเพิ่มเลเวลไปถึงขั้นมั่นหมายหรืออะไรเลยก็ได้ถ้าในความคิดของคุณเนาะจริงๆแล้วคุณเคยคิดว่าอย่างนั้น แต่ว่าณตอนนี้พอมันมีแบบ ประเด็นปัญหาเข้ามานะคะอาจจะเป็นเนี่ยแหละอย่างที่บอกอาจจะเป็นเรื่องอุปสรรคการพูดการจาหรือทัศนคติของคุณทั้งคู่เนาะที่อาจจะมีบางทีไม่ได้แบบว่าพูดกันด้วย ด้วยเหตุด้วยผลน่ะอาจจะเหมือนกับเอาชนะคะคานกันอะไรแบบนี้นะคะเลยทำให้คุณน่ะรู้สึกอาจจะน้อยใจบ้างเนาะในบางทีแค่นั้นเองแล้วคุณก็รู้สึกว่าโอ๊ยงั้นคุณเงียบดีกว่าอยู่เฉยๆนะคะเอาตัวเองออกมาพักจิตพักใจนะคะนิ่งๆนะคะเป็นสี่ดาบอยู่นะตอนนี้เนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะปัญหาไม่ได้มีอะไรนะคะผู้อ่านมองว่าจริงๆแล้วอ่ะปัญหาจะผ่านไปได้นะคะมีไพ่ The Wheel of Fortune มาเห็นไหมคะกงล้อแห่งโชคชะตาบอกว่าถ้าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรคุณนิ่งๆเฉยๆไปเลยนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายเองนะคะแล้วจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงประเด็นคุณกับเขาอ่ะคุณกับเขาอาจจะมีความเป็นเนื้อคู่ด้วยนะ ไพ่ Wheel of Fortune มันเป็นไพ่ถ้าเป็นความรักใช่ไหมคะคือคนที่คุยกันอยู่อ่ะจะมีพลังงานของความเป็นคู่ที่ทำบุญร่วมกันมาค่อนข้างสูงนะคะอาจจะมีพลังงานความเป็นโซเมทกันค่อนข้างสูงนะคะทำบุญมีศีลเสมอกันถึงได้มาเจอกันและได้สร้างสัมพันธ์อยู่ด้วยกันหรือว่าเป็นแฟนกันนะตอนนี้นะคะอืมแต่ว่าณตอนนี้โอเคมันอาจจะมีปัญหาบางประการแหละที่เข้ามา นะคะ เข้ามาสู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่อยากจะให้คุณแบบใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้จริงๆอ่ะคุณก็เป็น Hangman นะ คุณก็อาจจะรอคอยก็ได้นะ รอคอยให้สถานการณ์ทุกอย่างมันมันคลี่คลาย คุณถึงออกมาอยู่นิ่งๆไง พยายามอยู่กับตัวเอง สงบสงบ สงบปาก สงบคำนะคะ นิ่งๆ ไม่อยากใช้คำพูดอะไรมาก ก็ดีแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ มาเตือนนั่นเองว่า ถ้าคุณมีปัญหาอะไรนะคะ คุณไม่พอใจอะไร คุณใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะไพ่ The Tower มันเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังประสบพบเจอปัญหาประสบปัญหาอยู่นะคะ ต้องตั้งสติให้มั่นนะคะ ก้าวผ่านมันด้วยความกล้าหาญนะคะ ด้วยสติปัญญานะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบ sudden แบบ เข้ามาอย่างรวดเร็วเลยแหละสำหรับคุณกับเขานะ sudden ในที่นี้หมายความว่าคุณกับเขาอ่ะอาจจะแบบว่า เปลี่ยนสถานะเป็นอีกสถานะหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะ Wheel of Fortune ก็เป็นไพ่ของปาฏิหาริย์แห่งความโชคดีนะ จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นไพ่เสียหรือว่าอะไรนะคะ แต่ The Tower มันหมายถึงว่าถ้าตอนนี้มีเรื่องกันอยู่นะคะ มีประเด็นกันอยู่ ก็ขอให้คุณใช้สติให้มากๆ ห้ามทะเลาะกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดแบบแตกแยกนะคะ วิวาทกันรุนแรงได้นะคะ sudden แบบเฉียบพลันเลยนะคะ เพราะคนของคุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะเขาอาจจะมีพลังงานของความนิ่งๆด้วยนะ เป็นธาตุดินเนี่ย ชาวกันย์พฤษภมังกรได้ คือเขาเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยแสดงออกไม่โรแมนติกทางด้านความรัก และเป็นคนไม่ take action อะไรใดๆก็ได้นะคะ เขาอาจจะรออยู่เหมือนกันแหละ ให้ให้ ให้คุณแบบคุยไปก่อนก็ได้นะคะ ให้คุณแบบ ง้อเขาก่อนหรือคุยก่อนก็ได้อะจริงๆแล้วเนาะเขาก็รอดูท่าทีคุณอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่รอคอยท่าทีคุณอยู่นะคะ แต่มันอาจจะเนิบช้านิดนึงอะเพราะอัศวินถือถ้วยเนี่ยขึ้นมา อัศวินถ้วยอะมันก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างเชื่องช้าเห็นไหมคะแบบม้าก็ไม่ได้ไม่ได้วิ่งหรือว่าอะไรอะเนาะคือไปอย่างเชื่องช้านะคะ อัศวินถ้วยหมายถึงว่าก็ให้ระวังนิดนึงแล้วกัน การพูดการจาอะไร บางทีพูดอาจจะแบบว่าไม่ยอมพูดกันออกมาให้หมดอะไม่แสดงความรู้สึกจริงๆก็ได้นะคะว่าต่างฝ่ายต่างคิดเห็นเป็นยังไง ไม่ยอมเคลียร์กันให้ดีๆนั่นเองอะไม่ใช้สติในการคุย เดี๋ยวมาใช้อารมณ์กัน แล้วมันก็จะเกิดวิวาทวาทะนะคะ เกิดอะไรขึ้นฉับพลันได้ให้ระวัง The Tower อาจจะฉับพลันในเรื่องที่ดีเพราะคุณมี Wheel of Fortune ใช่ไหมคะ ถ้า suddenly เปลี่ยนแปลงกระทันหันไปในเรื่องที่ดี ก็คุณและเขาอาจจะ คืนดีกันและได้ เลื่อนระดับความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ อืม ถ้าไม่ใช้สตินะ เพราะว่าจริงๆแล้วมีไพ่ The Strength ขึ้นมา มันเป็นความบ่งบอกว่าจริงๆแล้ว คุณทั้งคู่ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะคะ ในการพูดคุยกัน ถ้าถ้ามีปัญหาเรื่องการพูดคุยทัศนคตินะ ตอนนี้นะ ให้เหมือนเข้มแข็งเข้าไว้ อย่าใจร้อนใช้สติปัญญาเยอะๆนะคะ The Strength นะ คือใช้สติปัญญานะคะ ความเข้มแข็งของคุณอดทนจะทำให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ The Magician The Magician ก็คือการสื่อสารการใช้คำพูดเลยค่ะ จริงๆแล้วคือ ถ้าพูดอีกในแง่ถึงปาฏิหาริย์และสิ่งที่เกิดไม่คาดคิดก็คือต่อให้มีปัญหาอะไรนะ ถ้าคุณวางเฉยได้และรู้ว่าคนของคุณเป็นคนยังไงนะคะ ปล่อยให้มันผ่านไปก่อนนะคะ วางเฉยวางนิ่งซะ เดี๋ยว เขาก็จะกลับมาคุยกับคุณเอง สื่อสารกับคุณเองนะคะ ตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะเงียบหรือนิ่งหรือรอดูสถานการณ์อะไรกันอยู่เนี่ย ต่างฝ่ายต่างรออะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อยากจะสื่อสารแน่นอนค่ะ อยากจะพูดก่อน อยากจะง้อก่อนหรือว่าอะไรนะคะ The Magician เนาะ แล้วแบบอาจจะมาแบบทันที sudden sudden ก็คือแบบไม่คาดคิดอะเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งก็ได้นะคะ The Magician แล้ว ไพ่สรุปอีกใบก็คือ Judgment เห็นไหมคะ Judgment เป็นสิ่งที่กำหนดมาแล้ว คุณทั้งคู่นะคะ มีความเป็นศีลเสมอกัน โซเมทเนื้อคู่ที่ทำบุญร่วมกันมา ต้องมาเรียนรู้นะคะ กันอีกครั้งอาจจะในชาติภพที่แล้วและเกิดมาเจอกันอีกเพื่อที่จะได้พบได้เจอได้เรียนรู้นะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ ยังไงคุณทั้งคู่ก็ยังต้อง พบเจอกันค่ะ ยังไม่หมดเวรกรรมต่อกันค่ะ Judgment หมายถึงว่า ทุกอย่างกำหนดมาแล้วว่าให้คุณเจอเขา ให้เขาเจอคุณ ให้คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่า คุยนะคะ เรียนรู้ลักษณะนิสัยใจคอนะคะ ว่าอีกฝ่ายเป็นยังไงนะคะ ให้คุณทั้งคู่เนาะ ได้มาใช้ชีวิตอะค่ะร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Judgment นะ Judgment กับ Wheel of Fortune ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขาคนคนนี้ของคุณเนี่ยมีความเป็น คนที่ทำบุญร่วมกันมาค่ะ จริงๆ อืม เนี่ยนะคะ ขอให้คุณใช้สตินะคะ รอสถานการณ์แต่รออย่างมีสตินะคะ หรือถ้าจะอยากคุยไม่ว่าฝ่ายไหนคุยก่อนแหละ แต่ก็ขอให้คุยอย่างมีสติ ถ้าคุยแบบวิวาทวาทะทะเลาะกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องไม่ดีไปซะนะคะ แบบ The Tower แต่ถ้ามองเป็นในเรื่องดี ถ้าคุณควบคุมสติอารมณ์ได้นะ ชาวราศีกันคะ มันจะเป็นเรื่องดีทั้งหมดเลยนะคะ คุณทั้งคู่จะได้สื่อสารกัน และได้กลับมานะคะ คุยกันดีๆ เหมือนง้อแล้วก็คืนดีกันดีๆอ่ะ จริงๆแล้วมันแค่คำพูดเท่านั้นเองค่ะ คือไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีเรื่องบุคคลที่สามอะไรเลยนะคะ พลังงานของคุณเนาะตามหน้าไพ่นะคะ ในช่วงนี้ อืม มาดูว่า Romance Angel อยากจะบอกอะไรนะคะ Give your relationship a chance เห็นไหมคะ ให้โอกาสกับ partner คุณน่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้โอกาสกับความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่ง Reconciliation เห็นไหมคะ มาแล้ว someone from your past returning to your life ก็คือเขาในอดีตของคุณกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะเป็นคนในอดีตชาติคนนี้แหละนะคะ ที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีก มาเรียนรู้กับคุณอีกนะคะ หรือว่ากันในชาตินี้แหละ ก็คือคนที่คุณมีประเด็นอยู่เนี่ยแหละ ก็คือเกี่ยวข้องกันในชาตินี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไปไหนจากกันไม่ได้นะคะ เขาก็ต้องเป็นของคุณ เหมือนกับตอนนี้คุณมีพันธสัญญา มีการทำบุญร่วมกันมา มีศีลที่ต้องอยู่ด้วยกันชดใช้ร่วมกัน เพราะฉะนั้นไปจากกันไม่ได้นะคะ Reconciliation กับ Give Your Relationship a Chance พร้อมด้วยไพ่ Judgment นะคะ ก็เป็นพลังงานที่บ่งบอกแล้วว่าคุณทั้งคู่ยังไม่หมดกรรมต่อกันนะคะ แล้วแถมไพ่ Soulmate ขึ้นด้วย มีความเป็นเนื้อคู่จริงๆค่ะ คุณกับเขา มาพลังงานออกขนาดนี้ก็แสดงว่ายังไงคุณทั้งคู่ก็ยังต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะไพ่ Love Oracle บอกว่า Love Call เห็นไหมคะ Someone express love a message of love thinking of you letting you know ฮ่าฮ่าเป็นพลังงานที่ดี <laughs> ผู้อ่านเห็นว่าเขาอาจจะติดต่อสื่อสารกับคุณมานะ Love Call เห็นไหมคะ โทรศัพท์มีหัวใจออกมาเลย เพราะฉะนั้น Magician ก็เหมือนกัน บ่งบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็อยากจะง้อคุณน่ะ อืม อาจจะส่งข้อความมาง้อก็ได้ มีคนคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถ้าตอนนี้เป็นพลังงานที่คุณไม่พูดกันและงอนกันอยู่นะ อืม เขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่นะคะ ชาวราศีกันย์เป็นไปได้ หรือว่าสลับกันก็ได้นะคะ เขาอาจจะคิดถึงคุณหรือคุณอาจจะคิดถึงเขา จริงๆก็อาจจะคิดถึงกันทั้งคู่ แต่ว่างอนกันนะคะ ไม่มีฝ่ายใดยอมกันก่อนนะคะ อืม A year from now อืม บอกว่านับจากนี้ไปอีกไม่ใกล้ไม่ไกลในภายในปีนี้แหละนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะมีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะสำหรับคนมีประเด็นนะ คุณกับเขานะคะ ชาวราศีกันย์ The Strength ออกมาสำหรับอีก Whisper of Healing บอกว่า Strength นะคะ ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็แปลว่าคุณทั้งคู่นะคะ จะต้องใช้ความอดทน ใช้สติปัญญาในการคุยกัน ในการเคลียร์ปัญหากันนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรกันอยู่นะคะ ขอให้คุณนะใช้สติปัญญานะคะ อยู่แบบ คุยกันแบบ อืม ไม่ใช้อารมณ์นะคะ เป็นตัวนำ ใช้สติปัญญาให้มากๆนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นนะคะ ไปได้ด้วยดีนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ และเชื่อว่าเดี๋ยวน่าจะมีการติดต่อสื่อสารกันแน่นอนเลยนะคะ สำหรับชาวราศีกันนะ ขอให้คุณน่ะใช้สตินะคะ นิ่งๆนะ อย่าใช้อารมณ์เป็นพอนะคะ อืม โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพกว้างๆโดยรวมนะคะ ขอให้เปิดใจมากๆเลยนะคะ รับพลังงานที่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับทุกท่านนะคะ ช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิดไม่ค่อยจะดีนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงนะคะ เราจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพที่ดีนะคะ หลับพักผ่อนให้พอ ทานอาหารให้ดีมีประโยชน์นะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านฝากทุกท่านนะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ ถ้าใครกดติดตามแล้วขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้เป็นกำลังใจกันไปอย่างนี้ไปตลอดนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ